สวัสดีค่ะสำหรับเซตหน้าใสก่อนนอนนะคะ อย่างแรกเราก็ลงเซรั่มไปก่อนจ้า นี่เอาเซรั่มทาใต้ตานิดนึงก่อนนะคะ แล้วก็1หยดนะคะ1หยดเซรั่มของเราเข้มข้นมากนะคะ1หยดทาได้ทั่วหน้าเลยนะคะนี่แล้วก็วอร์มให้อุ่นแล้วก็ตบๆลงไปแบบนี้จ้า หลังจากลงเซรั่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตามด้วย ครีมไข่มุกผสมบัวหิมะของเราจ้า นี่ให้ดูว่าพี่นุชใช้เองจริงแน่นอนนะคะ นี่กระปุกนี้จะหมดกระปุกอีกแล้ว ไม่ได้ใช้คนเดียวด้วยนะคะ ก็คือคนที่บ้านใช้ด้วยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยเป็นของแท้แน่นอนนะคะ คุณภาพเกรด A แน่นอนนะคะ ไม่ได้ว่าขายอย่างเดียว ขายแล้วก็ใช้เองด้วยนะคะ ใช้เองแล้วมันรู้สึกดีก็เลยแนะนำบอกต่อเนาะนี่ไข่มุกก็ทาบางๆนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วผิวหน้า อุ้ยฝาหล่น เกลี่ยให้ทั่วผิวหน้าแบบนี้จ้า ขั้นตอนสุดท้ายก็ตามด้วยขมิ้นไพรผสมบัวหิมะจ้า เหมือนกันนะคะ ทา แต้ม 5 จุดนะคะ แล้วก็เกลี่ยบางๆให้ทั่วผิวหน้าไปก่อนนะคะ 1 ครั้งนะคะสำหรับการทาขมิ้นไพร แล้วถ้าใครที่มีจุด บกพร่องรอยแดงรอยดำหรือว่าฝ้ากระตรงไหนนะคะ ก็ใช้ขมิ้นแต้มตรงจุดที่มีปัญหาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทาในลักษณะเหมือนว่าเราพอกไว้นะคะ อย่างพี่นุชมีปัญหาฝ้าอะไรๆข้างแก้มพี่นุชก็จะพอกทิ้งไว้นะคะ แล้วก็นอนได้เลย มันก็จะทำให้ฝ้าไม่เข้มขึ้นมานะคะ ถ้าเป็นพวกรอยแดงรอยดำสิวเนี่ยมันก็จะทำให้จุดที่เป็นรอยแดงรอยดำสิวจางได้ไวจ้า นี่ค่ะเซตนี้ทาก่อนนอนนะคะ ใช้แบบนี้ได้เลยตื่นมาหน้าใสจ้า